สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะน้องคนนี้ดอนค่ะ
กำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับ
พ่อน้องใบเตยครับ
วันนี้ พ้อกันกับยามมื้อเช้าคือเก่าครับกินข้าวยามมื้อเช้ามื้อนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับมื้อนี้หวยออกอีหลีมื้อวานเว้าผิดเนาะ
<laughs> มีคนแซวอยู่นะ เอฟซี
<laughs> เอ้า
ก็แซวอยู่
กับข้าววันนี้มีอะไรบ้างครับคนสวย
มีปิ้งหมูข้าวเหนียวข้าวเหนียวกะติก
นี่ อ่า
แล้วก็ ข้าวเจ้าป่น
ป่น
ป่นป่นปลา
ป่นปลาทู
อ่าโอเค
อันนี้ไข่จง ไข่เจีย
ไข่จงไข่เจียว
ว
<laughs> แล้วก็
ผักเออ
ผัก ผักเป็นผักนะครับ
สดๆจากสวนครับ
เป็นผักสดจากสวนของเรานะครับปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกินกับป่นพร้อมกับผลไม้อ่ะนะครับ
โอเค
ผลไม้
แตะทำไม
ปิดท้าย
เอา
นะครับ
แตะเพื่อ
เอาก็แต่จะไม่ให้ข้าวมันติดมือ
เหรอ
ข้าวมันติดมือเหรอ
โอ้
กับปูสอนอ่ะ
โอ้เอานี่แตะแตะแตะแล้วเขาเขาพอติดมือมา มาครับมามากินข้าวน้ำก
กินข้าวซอยัน้ำกันครับ
นข้าวเช้าน้ำกัน
ไอ้หวน
จดจดกันเลยอืม
อืม
ป่น ป่นปลาทู
ข้าวไม่มี <laughs> ไข่
<laughs> ในช่วงนี้นะครับยุคนี้ เป็นยุคเศรษฐกิจ
ไม่ดี
ขึ้นราคาคูณสองนะครับ
สาม
คูณสามเลยล่ะ
สามแล้ว
คูณสองคูณสาม ในในช่วงที่ ทุกอย่างคูณสองคูณสามเฮากับมาเฮ็ดคูณสองคูณสามคือกันคือเราจะต้องทำให้ความสุขเป็นคูณ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ทำให้มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเป็นคูณสองคูณสาม ใช่ไหม
คูณสี่คูณห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณแปดคูณเก้าคูณสิบ
อืม ตอนนี้คูณเท่าไหร่
ฮะ
ตอนนี้เป็นคูณเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้
<laughs> กูว่าเป็นคูณสองคูณสามเหมือนกัน
ผักขา น้ำปักปากวะเนี่ย
อืมอ่อน
แสบได้เนี่ย
จับบ่ จับผักบ่
โอ้ยมัน
<laughs> กินความฮ้อนป้อนความเมาก็แซ่บ
มันหอนหลายพูดมันจะผึ่งออกแต่เตาเนาะ
ฝากกดไลค์กดติดตามมาเลยด้วยครับผม กด ซับสไครบ์ ช่องปู่กับหลานน้อยช่องใบเตยคนอุดรเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมเป็นใบเตยคนอุดรนะครับผมแล้วก็ช่องยายโตคนอุดรนะครับผม
มื้อเช้ามื้อเช้าไปไปซื้อปลาทู อันเก่าตกใจเล่นบ่
เคยซื้อสิบห้าบาทผมปนเบิดเลยสิบห้าบาท บัดนี้สี่สิบเก้าบาทครับผมเลยแบ่งสอง
<laughs>
<laughs> บ่กล้าเฮ็ดเบิดเลย
มันมันบ่แม่นขึ้นเครื่องต่อเครื่องเนาะ อ่าเอาเอาเอาเครื่องน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานเป็นเลย
สี่สิบบาทครับ
แต่เก่าซื้อ ซื้อสิบกว่าบาท
คันห่อห่อใหญ่นี่ยี่สิบกว่าบาท
อืม
ห่อน้อยนี่สิประมาณสิบสองหรือสิบแปดบาท มื้อนี้ซัดสี่สิบเลยครับ บ่ได้ผมบ่ได้เว้าไปทั่วเดะไปเบิ่งโลดอยู่โลตัส
เศรษฐกิจย่ำแย่ค่าครองชีพคูณสองคูณสามทุกอย่างนะครับมาแต่ด่วนแล้วล่ะบ่แม่นเพิ่งสิขึ้นเนาะครับอุปกรณ์ก่อสร้างเป็น
พวกเหล็กพวกไม้
พวกเหล็กพวกไม้พวกอิฐหินทุกอย่างนะครับคือคือเอิ้นว่าได้ว่าทุกอย่างขึ้นเบิดขึ้นทุกอย่างนะครับที่เฮาเฮาไปซื้อแต่มีมีอย่างถูกอยู่คือกัน
ค่าแรงเรานั่นแหละ
อ่าพืชผลของเกษตรกรข้าวราคาถูกข้าวมันราคาถูกครับข้าวยังราคาถูกข้าวข้าวหน่วยหนึ่งโอ้ข้าวกิโลหนึ่งนี่ส่ำไข่หน่วยหนึ่งนะครับราคา
อืมแซ่บ
<laughs>
อืมอืมอืมเผ็ดทดปนนะครับ
ใส่น้ำหลายหลายเอามันแพง
อืมธรรมดาธรรมดา
พอเนาะ ได้กัน นัว
กินกับข้าวเจ้าต้องเฮ็ดน้ำหลายต่อคั้นส้มส้มผักไว้แล้วก็คงจะเป็นมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อถ้ามันแดดแดดดีถ้าอากาศร้อนๆมันก็เป็นเร็ว
แต่มื้อวานซิมเบิ่งแซ่บแล้วเดะ
อืม
ซิมบัดคั้นน่ะ
มาลองจักหยิบบ่
เอาบ่ เออ
เก็บกินทุกมื้อมันก็ออกทุกมื้อใหญ่ขึ้นมาทุกมื้อนะครับถ้าเราแพงถ้าเราแพงเราบ่เก็บเท่าใดแฮ่งจะแก่แก่ไปหน้า <laughs>
นึกว่าเนื้อที่จริงเป็นผัก
ไหน
เนี่ย
อืม
เอาลองไปเปิดหน่อยนะคิดว่ายังบ่ทันได้เป็น
คั้นส้มผักเมื่อวานหนูกับพ่อหนูเก็บไปคั้นเก็บมาคั้นส้มเด้
ลองเถอะหน่อยนะยังบ่เป็นดอก เดี๋ยวสิไปซื้อหนังวัวอยู่ห้าสิบบาทมาใส่คือเก่าเนาะ
ซื้อหนังวัวมาใส่คือเก่า
ให้ใส่ขาคอหาซื้อบ่ได้ครับ
มื้อนี้ลูกชายคั้นนะครับพ่อใบเตยคั้นคั้นส้มผักมันเป็นดอกเบิ่งแต่สีนะครับถ้าถ้าเป็นเขาจะเปลี่ยนสีแต่นัวพอดีเลยแซ่บพอดีเลย
อิ่ม
อืม
อืม โอเคเลยเดียว มากินเป็นผักกับป่นเนี่ยได้การเลย
ยังไม่ล้างมือ
น้องไม่ล้างมือเหรอ ใบเตยน้อย เอาไป <laughs> ไปก่อน
นั่งก่อนก็ได้
ไปก่อน กินก็แซ่บ นี่จริงอยากอยากจะเพิ่มอยู่ด้วยนี่ แต่ว่าก็บ่เพิ่มหรอก เนี่ย โอ้
บ่เบิ่งใบมัน
ย
สวรรค์ใบก็เลยเก็บมา
<laughs> นำเลย ใบใหญ่ๆนี่ละ มีประโยชน์ ประโยชน์ต่อร่างกายดีนะนะครับ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ร่างกายเฮ็ดให้ร่างกายเฮา ต่อต้านเป็นมีภูมิคุ้มกันกับโรคภัยได้นะครับ ผักหูเสือห่อผักสลัด ห่ออันผักไอ้ต้นหอม โอ้กะว่าตัวนี้ห้องดีนะ ขอท่าเลย ตีกระบาดก่อน ห่อทุกผักเลย แปะสะผัก <laughs> ห่อผักขาเข้าไป กวางตุ้ง ต้นหอม หอม แปะสะผัก น้ำจิ้มก็คือป่นเอ้ยอีปอยแม่ นั่นนี่เนี่ยเนี่ย ใส่ผักหลายๆอย่าง ป่นนำเข้าไป <laughs> เดี๋ยวมักพริก มักพริกมักเขือได้กินน้อยนะครับโอ้สุดยอดเลย ตอนนี้ขาดมักพริก พริกซื้อมาเมื่อเช้าเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท นับหน่วยป่ะ
บ่เกินเศร้า
<laughs>
<laughs> ประมาณตกตกหน่วยละบาทไป
บักพริกหน่วยละบาทนะครับ อะไรเอ้า
<laughs>
<laughs> แก้วหนามาตัวนี้ เห็นป่ะ
ขนมเด็กน้อยว่าติ
หวานอร่อย
ขนมเนี่ยนะ มันกินได้เหรอ
กินได้
เขาทำไมถึงทำเป็นรูปฟัน
อืมเขาทำมาหลอกเด็ก
ทำมาหลอกเด็กแต่กินได้ ยำกินเล่นบ่น่ะ อ๋อไม่ใช่พลาสติกใช่ไหม
บอก
นึกว่ามันเป็นยางพลาสติกมันไปอมเด่นบ่ดีเด้
<laughs> ยินดีป่ะ
ลองดูเลย เนี่ยหน้าหน้าซองมัน มันคือหน้าซองมัน
อ๋อแม่ซองมัน
เป็นเขี้ยว วาเลนไทน์อ่ะ
อืม
มันไม่ใช่
แดคูล่า
แล้วคุณได้ มันเป็นอม
ผีดิบ ผีดิบ
ไม่ใช่ มันคือแวมไพร์
แวมไพร์คือตัวดูดเลือด
เหมือนค้างคาวนี่แหละ
ค้างคาว
มันจะอยู่รอบตรงคอผ้าผูกตรงเผลอ
อืม แซ่บด้วยจ้ะ ทำนี่ก็พอดีกิน แล้วเขามีผักสด ผักสดเดี๋ยวคงจะบ่บดดอกมื้อนี้ ในยุคเศรษฐกิจคูณสองคูณสามเขาก็ ระวังระมัดระวังเอาเนาะครับพี่น้อง เราสู่ไปสู่มาเดี๋ยวจักหน่อยมันก็ลึงดอก
เดี๋ยวคันเราเป็นไข่เราก็สิประหยัดลงหลาย ก็สิ
ครับอืม
เมนูไข่เราก็เป็นพวก
อืมอืม
ต้มพวกหยังก็ได้เนาะ ต้มป่นก็ได้เนาะป่นไข่ลองเบิ่ง <laughs> เอ้า
เลี้ยงไก่ หัวอาหารมันก็สิแพงขึ้น ทุกอย่างเนาะครับทุกอย่างนี่มันแพงขึ้นตาม เฮ็ดจั่งใดล่ะ ถามว่า ถ้ามันขึ้นแล้วมันลงเนี่ยมัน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 ลงบ่
ลงยาก
ตลอดชีวิตของผมนะครับที่ สังเกตการมาเนี่ย ของนะครับที่ของราคาขึ้น ราคาขึ้นแล้วสิลงบ่มีนะครับบ่มีจักเทื่อ มีแต่ขึ้นหน้าเรื่อย
คือจั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวแต่ก่อนก็ชามละห้าบาท ห้าบาทนะครับแล้วก็มาขึ้นเป็นสิบขึ้นเป็นสิบห้าขึ้นเป็นยี่สิบ ก๋วยเตี๋ยวนี่อาหารจะขึ้นเป็นทีละห้าเนาะ ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ สามสิบห้า บาทนี้สามสามสิบบ่เคยมีแล้วบ่มีเลยครับแล้วก็ขึ้นเป็นสี่สิบ
นี่ สี่สิบห้าสิบแล้วเดะ
สี่สิบกับห้าสิบ พิเศษห้าสิบโลด พิเศษที่หาก็บ่ค่อยมีหรอก
ฮ้วย แต่กี้ อั่น พิเศษสี่สิบนี่ว่าได้เอาชามใส่เอาพู้นล่ะ นี่ส่ำเก่าครับ
ก็เอาใกล้ๆตัวเราก็คือ อั่นไข่นะครับ ไข่แต่ก่อนนี่มันสิหน่วยสองหน่วยบาทหรือ
อันนี้มันเป็นผักมันไม่ใช่ขนม
แล้วก็มาขึ้นเป็นหน่วยละบาท
กินผักอันนี้ดีกว่า ไม่ต้องเสียหายอะไร
ได้บ่
ว้าว
ตอนนี้ไข่ไข่ถูกที่สุดก็คือสามบาทห้าสิบแม่นบ่ที่ที่เขาเจ้ามาขายเป็นถุงนะครับถุงละสามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบแม่นบ่มีมีมีจักราคา
มีเริ่มต้นก็สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าแล้วก็สี่สิบสี่สิบห้าห้าห้าสิบบ่ทันมีแม่นบ่
ห้าสิบไข่เป็ด
ห้าสิบไข่เป็ดไข่หน่วยละสามบาทห้าสิบนะครับไข่
ซื้อเป็นหน่วยก็หน่วยละห้าบาทครับ
ถ้าแม่นถ้าซื้อเป็นหน่วยหน่วยละห้าถ้าแม่ค้าเอามาเฮ็ดอาหารเช่นอ่าเอ่อกะเพราไข่เจียวหรือกะเพราไข่ดาวจั่งซี้มันก็หน่วยละสิบเนาะที่เขาเจ้ามาเฮ็ดโอ้สาวรำวงบ่บัดนี้
เต่าเต่างอยเต่างอยเต่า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 งอย
บ่แม่นลองลองว่าให้สำเนียงเป็นบ่เต่างอยเด้อ
เต่างอย
เออเต่างอยบ่แม่นเต่างอยร้องเพลงเราต้องร้องให้มันถูกถูกตามสำเนียงของเพลง <laughs> อีหล่ากินข้าวแซ่บบ่มื้อนี้
กินกินแซ่บรู้แต่ว่าบ่ค่อยหิว
อืมบ่ค่อยหิวเนาะมื้อนี้เนาะบ่แม่นกินแนวอื่นพร้อมบ่กินมื้อนี้กินอิหยังแหน่แต่ตื่นขึ้นมาหนึ่ง
ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋
<laughs>
โกนกินกินบ่
อืม ปา
หมด
ปาท่องปาท่องโก๋ก็ผู้เดียว
หมด อืม <laughs>
<laughs> อันนี้ไว้กินเที่ยงนะ ปิ้งหมู
กินซะได้ส่ำอิ่มอิ่มแล้วก็เซาหิวแล้วกินใหม่คนเรามันก็ยากนำกินบ่เซานี่ล่ะคันอยู่ซื่อซื่อท้องเว้าๆคือจักจั่นก็คือสิดีเนาะอืมหอมจักหน่อยมันก็สิใบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
คุยกับใครล่ะ <laughs>
ไปหาไก่แนวเฮ็ดให้น้องเฮ็ดให้หลานครับมีความสุขนะครับไปหยอกกับไก่ไปเลี้ยงไก่เขาก็ว่าเป็นไก่เขานะครับก็ที่จริงก็มันไก่เขานั่นล่ะไก่ใบเตยนั่นล่ะเฮ็ดให้หลาน อืม กรอบคักครับ
เห็นใบเตยย่างไปลุกขึ้นเบิด เพราะว่าใบเตยเอาผักเอาผักไปป้อน
มันจะ เรื่อง ความความเคยชินของเขา
พอใส่ห้างใบเตยต้องป้อนเอามือป้อนเลย แล้วมันจิกเด้อลูกเอ้ยยามมื้อเว็นน่ะ ยามมื้อคืนจับมันได้อยู่ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เช้านี้
กินได้ซ้ำนี่แหละครับกินข้าว เมื่อหนึ่งพักบ่เบิด
พอดีกินเที่ยงผัก
ใส่ตู้เย็นไว้มันต้องคอยบ่ยุบ ปิดท้ายด้วยหมกส้มจักเครื่องหน่วยนะครับ ตัวนี้ของใบเตย ซื้อปิ้งหมูสองสองปิ้งนะครับปิ้งละสิบบาทเนี่ย ปิ้งหมูน้ำนม ก็เบิดปิ้งหนึ่ง ปนเบิดเครื่องถ้วยนะครับ คัก นะครับ เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขเฮ็ดให้เจ้าของ หากำไรชีวิตใช้เจ้าของโดยที่ว่า เฮาบ่ต้อง <coughs> เฮาบ่ต้องไปซื้อนะครับเฮาบ่ต้องไปซื้อ อยู่กับความเป็นจริงนะครับอยู่กับความเป็นจริงของเฮา เฮ็ดไปสร้างไป เฮาบ่อยู่นิ่งนะครับ เฮาบ่อยู่นิ่ง สภาวะชีวิตการเป็นอยู่นะครับเฮาอยู่แบบที่บ่ประมาท บ่ประมาทในการใช้ชีวิต มีงานเฮ็ดไป บ่อยู่นิ่ง ถ้าเฮาบ่อยู่นิ่งก็เท่ากับว่าเฮาเดินย่างแต่ละก้าวเฮาเดินย่างแต่ละก้าวถึงเฮาจะไปช้า ไปช้าแต่ว่าจุดหมายต้องถึงแน่นอนนะครับ คือกระต่ายกับเต่านะครับ เฮาบ่ชะล่าใจเฮาบ่ได้เป็นกระต่ายแต่ว่าเฮาขอ ยืนหยัดแบบเป็นเต่า อยู่ในแบบฉบับของเฮา เคยเคยอยู่จั่งใดเฮาเคยกินจั่งใดเฮาเคยสร้างจั่งใดเฮาเคยเฮ็ดจั่งใด เฮาเฮ็ดคือเก่านะครับขออย่างเดียวก็คือ ร่างกายสุขภาพร่างกายเนี่ย ให้มันแข็งแรงนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมคิดว่าในในสภาพร่างกายของเจ้าของนะครับ ผมว่าดีนะครับดีกว่าที่ผ่านผ่านมาหลายในในในมื้อนี้นะครับ อ่าในมื้อนี้ สภาพร่างกายแข็งแรงบ่มีเจ็บบ่มีอดอดโอยๆนะครับ กินข้าวแซ่บ นอนก็ โอเคกินข้าวแซ่บนอนหลับ ได้พักผ่อนเต็มที่มันก็เฮ็ดให้เรามี พลังงานในมื้อต่อไปนะครับมื้อนี้ ดีใจที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับคิดดีทำดีมีความสุขนะครับผม คือจังนางฟ้าเพิ่นเว้าอยู่บ่เศร้านะครับผม ขอทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อจะต้อนรับวันข้างหน้านะครับเฮาก็บ่รู้ว่าวันข้างหน้าหรือว่ามื้ออื่นเนี่ยจะมีสำหรับเฮาบ่แต่ว่ารู้แล้วล่ะว่ามันมีมื้อนี้นะครับเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุด อยู่กับสิ่งที่เรารักอยู่กับหัวใจนะครับ อยู่กับความเป็นจริง นะครับ อ่ะก็คงจะเอาฝากพี่ต้อนน้องด้วยของแสบของนัวของเสาร์มื้อนี้เนาะ
ครับ
เอามาเจอกันอีกคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้อ่าผมกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยพร้อมกับอ่านายแซกพ่อน้องใบเตยนะครับ สาวอีสาวลาไปเล่นอยู่กับไก่
<chuckles>
ก็ <laughs> อีลูกลาไปเล่นกับไก่คงจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่า สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ